mini gun ระบบไฟฟ้านะครับ มาดูกัน เจ้าตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ทางโรงงานส่งมาทดสอบนะครับ แพ็กเกจเขาอันนี้ยังไม่รู้เลยว่าแพ็กเกจจริงๆเขาจะเป็นแบบไหน แต่ว่าอันนี้แพ็กเกจที่ออกมาจะประมาณนี้นะครับ มาดูกัน WellPro เนี่ยจะออกเป็นแนวค่อนข้างจะพรีเมียม เป็นพรีเมียมของเวลเขาแต่ไม่แน่ใจว่าราคาประมาณเท่าไหร่ แต่ผมว่าตัวนี้ราคาไม่น่าถูกนะครับ มาดูกันเปิดกล่องมาเจออะไรบ้าง เจ้า mini gun เนี่ยเป็นตัวที่ใช้สำหรับ ลุยหรือว่าตั้งรับก็ได้นะครับนะมาดูกันเป็นตัวที่ค่อนข้างดุเดือดเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวแบบแนวออกแนวในอีเวนต์นะจะเป็นตัวสาดกระสุนมากกว่านะครับ ตัวปืนของเขาโครงสร้างจะเป็น โลหะ ผสมกับพวกไฟเบอร์ น้ำหนักจะไม่ค่อยหนักจนแบบเวอร์ หรือเบาจนก้องแก๊งนะครับ ระบบของเขาเนี่ยจะมีการหมุนด้วยมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่ทำงานเนี่ยมันจะหมุนแล้วมันจะไม่เหมือนกับธรรมดาเนี่ยมอเตอร์มันจะไปดึงลูกสูบ มาพอสุดปุ๊บมันดีดกลับตัวนี้ไม่ใช่ มอเตอร์มันจะไปหมุนเจ้าตัวนี้ นะครับ ไปหมุนเจ้าตัวลำกล้องของเขานะครับไอตัวนี้5ลำกล้องนะครับ หมุนปุ๊บพอไปถึงมันจะมีลูกเบี้ยวอยู่ตัวหนึ่งพอไปถึงรอบของมันเนี่ย มันจะดึงให้ลูกสูบเบี้ยวมาแล้วก็ดีดกลับนะครับ เพี้ยเพี้ยเพี้ยมันจึงทำให้ ระบบการยิงเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ วิ่งอยู่ที่ 40 ลูกต่อวินาที ความเร็ว 290 ฟุตต่อวินาทีครับ มาดูกันการบรรจุลูกกระสุนของเขานะครับ มา เปิดตรงนี้ปุ๊บนะครับ แมกกาซีนของเขานะครับ จะบรรจุที่ 1,200 นัดนี่ตรงนี้ 1,200 นัดนี่นะครับ เวลาเปิดก็นี่หันตูดมันขึ้นมาแล้วมือบีบ เข้าไปในช่องแล้วบีบปุ๊บนะครับ มันก็จะดึงออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เทกระสุนใส่เข้าไปนะครับปุ๊บซึ่งค่อนข้างเปลืองมากพอนับ1ปุ๊บมันวิ่งไปแล้ว 40 ลูกนะครับ นับ 2 ไปแล้ว 80 ลูก <laughs> เอาเรื่องอยู่นะครับ ระบบไม่ต้องไปปั่นมันจะใช้ไอ้ระบบเฟืองของมันเนี่ยหมุน หมุนเจ้าตัวนี้แล้วดันลูกออกมานะครับ พอลูกเข้าไปรอที่ลำกล้อง ลำกล้องก็จะหมุนต่อนะครับ หมุนแล้วปุ๊บพอไปถึงครบรอบของมันเนี่ย มันเป็นช่วงบ่าของลูกเบี้ยวอ่ะ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นแนวเฉียงเนี่ย ลูกเบี้ยวจะถูกค่อยๆดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป ดึง ดึงจะกระบอกสูบขึ้นไปปุ๊บ พอถึงเวลาปุ๊บมันดีดกลับ มันสุดปุ๊บมันก็ดีดปุ๊บหลุดมาเพี้ยนะครับ มันทำให้เรทลูกค่อนข้างสูง มาดูกันตรง การบรรจุกระสุนของเขานะครับนะ ไม่ใช่กระสุนก็บรรจุแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะอยู่ที่ด้ามจับตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาให้มาเป็นหัวปลั๊กดีมนะครับ เราต้องไปหาหัวแปลงมาสำหรับคนที่ไม่มีปลั๊กดีม แต่ว่าถ้าใครมีหัวแบตที่เป็นปลั๊กดีมอยู่แล้วจบ นะครับมาใส่แบตเข้าไปนะครับปึ๊บ เสียบเข้าไปอย่างนี้ นะครับ บอกเลยว่าราคายังไม่รู้ โรงงานส่งมาทดสอบยังไม่รู้ราคาจริงๆนะประมาณนี้นะจากนั้นเราก็ใส่มันกลับเข้าไป นะขอเล็งนิดนึงปึ๊บนะครับมาดูกัน ฟังเสียงเลทลูกก่อน เนี่ยออกไปแล้ว40 ลูก หมุนเร็วมากนะครับมาลองยิงดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาหาของเล่นเล่นกันนะครับเวลาใส่เจ้าตรงนี้ก็นี่ตรงนี้นะครับมันก็จะมีวงกลมอยู่ปุ๊บใส่เข้าไปกดปึ๊บโอเคไหมเวลาถอดออกก็กดตรงนี้กดปุ๊บถอดออกได้โอเคไหม มาดูนี่มาดูกันว่า เลทมันเป็นขนาดไหนนะบอกเลยว่าเลทเขาไม่ธรรมดานะ เลทเขาไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราลองไปดูกับไอ้เจ้า กับขวดน้ำตรงนู้นไกลๆนู่นนะ เดี๋ยวนะมัน หมุนกล้องไม่ได้มา นู่นขวดน้ำอยู่ตรงนู้นไกลๆใคร ดูใน YouTube เนี่ยมันซูมได้เนาะนะขวดน้ำอยู่ไกลๆนู่นเห็นไหม ไปเดี๋ยวเราลองดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ลองยิงดู โอเคไหม <laughs> บอกเลยว่ามันสาดแบบ น่ากลัวเลยล่ะแล้วก็ ลูกเล่นจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือด้วยความที่มันเลทลูก40ลูกต่อวินาทีเนี่ย ผมว่าในแมตช์กลางคืน อีเวนท์ที่เราจะทำพวกเราทำกันน่ะน่าจะมีแมตช์กลางคืน นี่ครับไปหาเจ้าไฟแลบมาใส่ จริงๆเนี่ยอยากจะใส่ให้มันทุกลำกล้องเลยนะ5รู5ลำกล้องแต่ว่าด้วยเหตุผลที่ว่าไอ้เจ้าลำกล้องมันเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก แล้วไอ้เจ้าตัว Spitfire Tracer มันตัวใหญ่ไง มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับใส่แค่ตัวเดียวมันก็แลบแล้วนะเดี๋ยว ขอหมุนก่อน หาจังหวะมือไม่มีแรง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่มันก็จะใส่ได้เห็นไหม จริงๆผมมองว่าโรงงานเหมือนกับเอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาเพื่อจะต่อให้ลำกล้องมันยาวขึ้น แน่เลย มีแผนออกอีกเวอร์ชันแน่ๆมาเดี๋ยวมาดูกันว่า ไฟแลบของมันสวยขนาดไหนครับ นี่ขนาดหมุนแค่อันเดียวนะ ป่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปิด